กยศเปิดโอกาสให้ผู้กู้ยืมที่ได้รับผลกระทบจากการหักเงินเดือน สามารถขอทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้เพื่อผ่อนชำระใหม่ที่ลดลง หากท่านไม่สามารถหักเงินเดือนตามที่กยศแจ้ง สามารถติดต่อกยศเพื่อขอปรับโครงสร้างหนี้ให้ผ่อนชำระได้ในอัตราที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่ยังมียอดค้างชำระและยังไม่ได้ขอทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ กยศจะหักเงินเดือนเพิ่มอีก สามพัน บาท ไปจนกว่าจะไม่มียอดค้างชำระ โดยผู้กู้จะต้องติดต่อขอทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ โดยท่านสามารถทำได้ผ่านออนไลน์ภายในวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นวันครบกำหนดชำระของงวดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิธีปรับโครงสร้างหนี้กยศผ่านช่องทางออนไลน์ทำได้ดังนี้ ท่านสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์กยศเลือกเมนูปรับโครงสร้างหนี้ออนไลน์ ขั้นตอนที่ หนึ่ง กดทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้แบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-contact ขั้นตอนที่ สอง กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วกดถัดไป ขั้นตอนที่ สาม กรอกวันเดือนปีและพศเกิด หากกรณีข้อมูลไม่ถูกต้อง วันเดือนปีเกิดที่ผู้กู้ยืมระบุเข้ามา ไม่ตรงกับฐานข้อมูลในระบบ ระบบจะแจ้งให้ผู้กู้ยืมระบุวันเดือนปีเกิดที่ถูกต้อง เพื่อดำเนินการแก้ไขข้อมูลโดยเจ้าหน้าที่กองทุนต่อไป โดยหากแก้ไขข้อมูลเสร็จสิ้นแล้ว จึงจะสามารถดำเนินการขั้นตอนถัดไปได้ขั้นตอนที่ สี่ แสดงวิธียืนยันข้อมูลส่วนบุคคล ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยแอปพลิเคชัน Thai ไอ ดี โดยผู้ใช้งานกดปุ่มถัดไปเพื่อสแกน คิว อาร์ Code ขั้นตอนที่ ห้า ระบุเบอร์โทรศัพท์มือถือและอีเมล และเลือกเลขบัญชีเงินกู้ยืมที่จะทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ขั้นตอนที่ หก อ่านและติ๊กถูกเพื่อยอมรับเงื่อนไขข้อกำหนดการเก็บรวบรวมข้อมูล จากนั้นกดปุ่มบันทึกรายละเอียดสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ ขั้นตอนที่ เจ็ด ระบบจะสร้างรายละเอียดข้อมูลผู้กู้ยืม ข้อมูลรายละเอียดบัญชี และยอดหนี้ที่ต้องผ่อนจ่ายต่อเดือนให้ผู้กู้ยืม ตรวจสอบความถูกต้องให้ครบถ้วน จากนั้นกดปุ่มรายละเอียดสัญญา ขั้นตอนที่ แปด ติ๊กถูกเพื่อรับรองข้อมูลรายละเอียดความถูกต้อง และกดปุ่มยืนยันขั้นตอนที่ เก้า สแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชัน Thai ไอ ดี ยืนยันตัวตน ลงลายมือชื่อแบบอิเล็กทรอนิกส์ ขั้นตอนที่ สิบ จะมีการแจ้งเตือนให้ตรวจสอบอีเมลที่ระบุมาว่าถูกต้องหรือไม่ หากตกลง ระบบจะส่งลิงก์ยืนยันการลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ให้กับผู้กู้ ผ่านทางอีเมลดังกล่าว ขั้นตอนที่ สิบเอ็ด ระบบจะทำการส่งลิงก์ยืนยันการทำรายการไปที่อีเมลที่ผู้กู้ยืมได้ให้ไว้หน้าลงทะเบียน และให้ยืนยันการทำรายการ เพื่อลงนามการทำสัญญา ผู้กู้จะเห็นข้อความที่ส่งโดยระบบในกล่องข้อความอีเมลของผู้กู้ ให้กดยืนยันการทำรายการภายใน ห้า นาทีขั้นตอนที่ สิบสอง เสร็จสิ้นกระบวนการทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้แบบอิเล็กทรอนิกส์ หากผู้กู้ยืมยังมีบัญชีเงินกู้อื่นๆที่มากกว่าหนึ่งบัญชี ระบบจะแจ้งให้ท่านทราบ กดที่ปุ่มตรวจสอบสัญญา เพื่อตรวจสอบสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ พร้อมดาวน์โหลดเอกสารสัญญาสำหรับกรณีท่านไหนที่ไม่สามารถทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ได้ ระบบจะแสดงข้อความให้ทราบตามเหตุผลต่างๆ
ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ